สวัสดีค่ะมื้อนี้มาก่อไฟผิงในบ้านเด้อจ้าเด้ออากาศเย็นเย็น
อร่อยไหมโยนัส
Er du kald?
Jeg likte den.
ดูอร่อย
อร่อยอยู่แต่มันแข็ง
Er det kald?
<laughs>
Er du kald?
เนาะ
Nei. Kald?
อืม อืม
Nei! Jeg vet ikke.
ชมบรรยากาศด้วยค่ะเบิ่งบ้านพักตากอากาศบนภูเขา นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ ตอนนี้หิมะเริ่มลงแล้วจ้ะ หนาวหนาวลบหกองศา
เมนูก๋วยเตี๋ยวเป็นเนี้ยก๋วยเตี๋ยวส้มตำ ไปกินเกะกินกินไอติมแล้ว กินไอติมแล้วโยเนสเข้ามาแล้ว Come in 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 ไปซื้อไอติมกินละ ซื้อไอติมละ โอ้หอมใส่คะแนนบอลละแหม่ โยเนสเป็นคะแนนบอลละ
Ja.
นคะแนนบอลละ จอน
Ja.
เอาคนละอัน เอ็นขวา
Bye, bye,
Ja ja bara en.
อยากใช้เงิน
En bara en. Tänk bara en. Vi har massa kaka men det får smaka. En. Tänk bara en.
Like, like it.
Femten kroner.
For en.
Ja. Nej, den är tjugo, eller? Nej. Tror jag. Ja.
Kunne vi velge?
Ja, en kvar. Nej, men nå får jag ta den. Så, fall välja is.
Den.
Nej,เอา en ispinne eller och, eller det ena. Och vi ska spisa ute med snön. En, jag vill ha en bara liten. Där då. Bolla och is.
Mhm.
Okej, nej tack. Då går vi. Här där. Jag bara gå ut först mamma. Då. Hä? เออ อืมมันละลายแล้วมันแช่แข็งไหม
Koseppa. Koseppa.
อืมเป็นไงบ้าง อุณหภูมิลบหกองศากินไอติมเป็นไง อร่อย
Nei, så mye rør på isen.
อร่อยไหมโยนัส
Er du kald?
Jeg likte den. ดูอร่อย
อร่อยอยู่แต่มันแข็งดี
Er det kald? Er du kald?
เนาะ
Nei. Kald?
อืม อืม
Nei! Jeg vil ikke ha gjørmefri.
อืม อืม อืม
เดิน
Jeg kjenner meg av.
หลังจากออกไปเที่ยวหนาวๆเข้าบ้านมาก็มีแผนกเล่นแผนกทำอาหารนะแผนกทำอาหารวันนี้ต้มซุปต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ลวกเส้นแล้วก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวกันแล้วดูหม้อใหญ่ ๆ เลย คนไทยไปเที่ยวในต่างแดนนะคะ เตรียมอาหารเตรียมเมนูนะคะ แล้วก็ไปทำปรุงที่บ้านพักนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วอร่อยๆ
เมนูก๋วยเตี๋ยววันนี้ก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
ปกติเป็นคนชอบชอบนะยำหมูอะ
เที่ยวก็กินเที่ยวกินเที่ยวเล่นกินเที่ยว
อากาศข้างนอกหนาวๆเข้าบ้านแล้วก็ก่อไฟผิงนะคะ อากาศเริ่มอุ่นแบบกินก๋วยเตี๋ยวเล่นกันเนาะอุ่นเกือบจะร้อนนะคะ ข้างในบ้าน มีบรรยากาศแล้วก็อิ่มแล้วก็พักผ่อน ดูละครคุยกันนะคะ บางคนก็นวด บางคนก็ นี่แหละมีความสุขกันพักผ่อนกันนะคะนี่พักผ่อนจริงๆนะคะ แล้วเราก็เดินทางกลับบ้านช่วง สามทุ่มสี่ทุ่มนะคะนี้เพื่อ วันต่อไปเราก็ไปทำงานนะคะ แต่เพื่อนๆอีกส่วนหนึ่งก็พักต่ออีกคืนนะคะ ส่วนเราก็เดินทางกลับบ้านนะคะ กลับถึงบ้านก็ เที่ยงคืนนะคะ เมื่อคืนนี้เราก็เดินทางกันแม่ลูกอ่อนกลับถึงกลับบ้านกันค่ะไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ มาชมบรรยากาศตอนกลางคืนด้วยกลางคืนนี้แถวเมืองออตตะนะคะ อันนี้ คือเราเส้นทางผ่านเราก็ไปดู เราจะมาดูแสงเหนือไม่มีนะคะ อากาศก็ฟ้าปิดนะไม่มีแสงเหนือ
ไม่ได้ผ่านกระจก
ก็ได้ชมบรรยากาศมืดๆนะคะ ก็เห็นท้องฟ้ามืดๆแล้วก็มี
เห็นเป็นขอบ
ภูเขา มี หิมะภูเขาหิมะแทรกออกมานะคะ ก็สวยอีกแบบผ่านอุโมงค์แต่ละอุโมงค์หลายอุโมงค์นะคะเดินทาง กว่าจะถึงบ้านก็เที่ยงคืนนะคะ